ผู้คนแถาเคียวหมากเด้อจะได้รู้ว่าแกใส่อะไรเป็นบ้างใส่อะไรเด้อคนแถาเคียวหมากใส่หมากใส่หมากเข้าไปหมักหมากมันขาดกูเสียว่าใส่ไม่หมักขาดใส่ไม่ขาดอาจจะมีประโยชน์ต่อหลายๆคนในอนาคตที่ได้เคียวหมากเป็นเด็กนอนในเคียวดอกดแบบนี้กอฟันมันดำ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ ต้องคืนดอกเอาอ๋อจะตางอันนี้ ใคอยากได้ขี้พึ่งหอยาไ้งไม่จ่าก็ไเอาปาดูอะปา่านยากเห็นากในปากปากอากถึงนปาก